กราบสวัสดี FC ของ TKD ครับสำหรับคันนี้นะครับผมส่งงาน 150 BF นะครับรถเดิมๆทำอุปกรณ์ TKD เข้าไปสำหรับพี่หนุ่มนะครับรถคันนี้เดินทางมาจาก
ลำพูนครับผม
ลำพูนครับ FC จากลำพูน
ครับ
วันนี้เราจะให้ดูว่านะครับผมรถ 150 BF เดิมๆนะครับทำอุปกรณ์จาก TKD เข้าไปประมาณ 3 อย่างนะครับรอบขี่จะเป็นยังไงพี่ไม่ต้องขี่ไว้นะครับเนอะเอาตาม skill โอเคนะครับผมขึ้นควบรถครับพี่ รอผมด้วยนะครับ เราจะขี่ไป S แรกก่อน S แรกมันจะเป็นทางลงถ้าผมบอกว่าเบรกคือเบรกโอเคไหม
ผมคิวก่อนนะ
มาพี่ขี่น้ำหน้าผมแป๊บนึงครับ ไปเลยนะครับผม
ผมนำไปก่อน
พี่ขี่ไปก่อนตาม skill พี่ทำการสตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องก่อน ไปหน้าผมเล็กน้อยครับ โอเคครับแป๊บนึง สลับรถคันหน้านี้นะครับผมคือ150 BF เดิมๆนะครับผม อุปกรณ์จาก TKD ช่วงล่างเดิมด้วยนะครับขี่ตาม skill นะพี่ไม่ต้องรีบ เอาไปครับผม ไปแล้วครับ ขึ้นไปเลยขวาขวาขวาสับคันเร่งขึ้นไปเลย กดคันเร่งเลย กดไปเลย ไปเลยครับไปเลย เบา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  อ้าวสับเกียร์สับเกียร์ สับเกียร์หนึ่งก่อนสับเกียร์หนึ่งก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับ ไปต่อ เอาละครับข้างหน้าจะเป็นหลุมนะพี่ไปเลยค่อยๆไปพี่ตามทางนะครับพี่ไป รถเดิมนะครับ รถเดิมนะครับเนี่ย เป็นอุปกรณ์นะครับจาก TKD นะครับผม ลูกแกขี่ดีด้วยนะ ไปเรื่อยครับผมไปเรื่อย ไปแล้วครับลงน้ำมาแล้วคราวนี้ ไปเลยครับ ออกน้ำเลย ไปครับผม รถในคลิปนะครับเป็นรถลูกเดิมนะครับ ทำอุปกรณ์ TKD เข้าไป เบาๆเบาๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆพี่มันลื่นครับ ค่อยๆพี่ ค่อยๆไปครับ <laughs> เบาๆไม่ต้องรีบพี่ตาม skill ตาม skill เดี๋ยวจอพัดหน้าหน่อย อะไรไป ค่อยๆไปครับ แบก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 แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงไปก่อนไปก่อนไปก่อน